ที่จะแหละจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่ในการที่จะให้ข้อมูลกับทางเรานะครับเพื่อเราจะไปต่อยอดในเรื่องเก็บข้อมูลต่อไปในส่วนของเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
ครับ ครับ ท่านก็กำลังเดินทางมาเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ท่านไปร่วมภารกิจกิจกรรมที่ราชภัฏพิบูลสงครามนะครับงาน100
ใช่ครับ
ปีพิบูลสงครามท่านอาจารย์วสินทร์ก็กำลังมาเช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเราเชิญไว้
ครับผม
นอกจากอาจารย์ร้อยแก้วกับอาจารย์วสินทร์แล้วเราเชิญอีกท่านหนึ่งคือท่านประธานกรรมการสหกรณ์วัดจันทร์จำกัดแต่ที่ผมเลยแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ตรงศาลาการเปรียญหลังแห่งนี้เคยเป็นที่ทำการของสหกรณ์วัดจันทร์เราก็เลยอยากจะทราบ เรื่องราวเก่าๆว่าสหกรณ์วัดจันทร์ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่แต่น่าเสียดายนะน้องเต้
ครับ ครับก็ได้รับการแจ้งประสานมาเมื่อวันก่อนครับว่าท่านประภาสนั้น
ครับ
กักตัวอยู่นะฮะแต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้มีผลเป็นบวกเป็นอย่างไรแต่ว่าท่านนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เลยกักตัวนะครับแต่ว่าเรื่องความเข้มข้นเรื่องความสนุกตื่นเต้นในวันนี้ผมรับรองเลยครับพี่ฉายว่ายังครบถ้วนเหมือนเดิม
ครับ ครับ ฮะ นะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์สีสันต่างๆโดยเฉพาะอาจารย์ร้อยแก้วเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่สืบสาระประโยชน์มากมายทีเดียวนะครับ มนุษย์ซึ่งขณะนี้ท่านก็อยู่ที่บริเวณจัดงานแล้วนะครับแล้วท่านก็จะได้กล่าวเล่าประวัติความเป็นมาของโครงการ
ก็อยากจะกล่าวถึงที่มาของโครงการนี้สักเล็กน้อยว่ามีที่มาอย่างไรนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื่องจากว่าเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ทำถนนหนทาง การจัดการสิ่งแวดล้อมเก็บขยะ หรือพัฒนาเมืองอย่างเดียว แต่เรามีหน้าที่ทำเรื่องราวของเศรษฐกิจท่องเที่ยว และก็สร้างสรรค์ เมืองท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกด้วย เที่ยวในเขตเทศบาลอย่างไร สืบ ทำวิถีชุมชน วัฒนธรรมชุมชน เทศบาลนครพิษณุโลกได้รับคำถามอยู่ตลอดเวลาว่า เวลามาเทศบาลแล้วมาเที่ยวที่ไหน สิ่งให้สวย สุดท้ายก็มาอยู่ที่ว่านอกจากทำเรื่องราวของตลิ่งสวยเมืองสวยแล้วเนี่ย เราอะไรเป็นจุดขายของเมือง ก็มาถึงที่ว่าเมืองของเราเนี่ยมีวัดวาอารามเยอะมาก เฉพาะในเขตเทศบาลเนี่ยเรามีถึง 16 วัดด้วยกัน 16 วัด แต่ละวัดมีความเป็นมาเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ บางวัดตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา เราก็เลยบอกว่าถ้าเราทำเรื่องราวของการท่องเที่ยว โดยใช้ ทุนทางวัฒนธรรมที่เรามี นั่นก็คือขายวัด ก็หมายความว่ามาจังหวัดพิษณุโลกต้องไปเที่ยววัด นี่จึงเป็นที่มาของการเสวนาในวัดต่างๆในเขตเทศบาลแกนะคะมีหลากหลายเรื่องราวมากที่เราควรจะพูดถึงวัดบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเราจะเลาะวัดเนี่ยเรามี การสร้างโครงการวิถีชีวิตชาวแพ ตรงระหว่าง ไนท์พลาซ่าถึงสะพานสุพรรณเที่ยวในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกจะมีวัดเป็นองค์ประกอบหลักเที่ยวเชิญชวนไปเที่ยววัดโน้นวัดนี้เวลาเขาถามว่าไปเที่ยวเที่ยวทำไมเที่ยวอะไรเราก็จะมีเรื่องราววัดต่างๆเนี่ยไว้ในหนังสือเชิญชวนการท่องเที่ยวกับวัดเก่าแก่ของเราแล้วเรายังจะเอาวัดเนี้ยเป็นแหล่งส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเมืองด้วยวิถีชีวิตชุมชนและ ขายอาหารชุมชน ซึ่งเรากำลังจะทำหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสำรับคนเมืองว่าคนพิษณุโลกเนี่ยกินอะไรต่างๆจึงเป็นนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัด แล้วก็เป็นนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่ในเขตเมืองด้วย นะคะเชิญวิทยากร มาเสวนาประวัติศาสตร์ ให้เราได้ฟังซึ่งท่านแรกก็จะเป็นอาจารย์ดร.วศินทร์นะคะท่านให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและสำหรับที่จะบอกคนที่จะมาเที่ยวในเขตเทศบาลเนี่ยน่าสนใจประมาณใดนะคะ
นักเรียนนะครับขอบคุณคุณครูที่พาลูกๆหลานๆมา รับฟังเรื่องราว จะบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ เป็นเรื่องเป็นตำนานก็เป็นส่วนหนึ่งเมื่อกี้ท่านนายกเปรมท่านได้ให้เกียรตินำเสนอเรื่องราวไปบางส่วนและท่านก็ตอกย้ำเสมอว่าเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้ว แต่ละท่านก็จะมีภูมิรู้ของแต่ละของตัวเองที่รู้ที่แตกต่างกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ถูกแล้วก็ไม่ใช่ผิดไปแต่ทีเดียวแต่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาประกอบกันเพื่อเรียบเรียงแล้วก็ สร้างภาพตั้งแต่อดีตต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันว่าณพื้นที่แห่งนี้ มีเรื่องราวอะไรที่สำคัญสำคัญแล้วน่าจดจำตลอดจน เอามาเป็นพื้นฐานในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตของพวกเราได้วันนี้อาจารย์จะ เขาบอกมีทั้งประวัติ ของวัดจันทร์หรือว่าพื้นที่ตรงนี้มีความเป็นมาอย่างไงอาจารย์ครับขออนุญาตอาจารย์นำเรียน ให้กับที่ประชุมตรงนี้ได้รับทราบในเบื้องต้นก่อนครับเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจจานุกรม เจ้าวาดวัดจันทร์ตะวันออก ท่านนายกเทศมนตรี นครพิษณุโลก ท่าน ผู้อำนวยการวัฒนธรรม จังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็มีท่านผู้มีเกียรติ มากันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองนายกเทศมนตรี แล้วก็ผู้นำชุมชน ตำบลวัดจันทร์ แล้วก็ผู้ที่สนใจโดยทั่วไป วัดจันทร์ตะวันออกเนี่ย เขามี คำพูดมาแต่ครั้งรุ่นปู่ย่าตายายว่า ความรู้ดีจากวัดจันทร์ตะวันออก ศาลานอกวัดจันทร์ตะวันตกก็ว่างั้น อันนี้ก็เป็นคำพูดที่เขาพูดติดปากกันมานาน มันแสดงให้เห็นว่าชุมชนนี้เนี่ย เห็นความสำคัญของการศึกษาครับ มาตั้งแต่โบราณ เสาแบบโรมันเลยครับ ตอนนี้ธนุบาลีรื้อออกไปเรียบร้อยหมดแล้วทำเป็นในวิหารใหญ่แล้ว แต่ว่าไอ้ประเด็นของคำพูดนี้มันบอกว่าความรู้ดีวัดจันทร์ตะวันออก อย่างนี้ก็มีเรื่องเล่า แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าถึงคนที่มีความสามารถในแขนงต่างๆ อันนี้คือบริบทของพี่น้องชาววัดจันทร์ตำบลแรกเลยเก่าแก่ปรากฏหลักฐานชัดเจนมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเลยคือตำบลวัดจันทร์ ก็หมายความว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่ถ้าเป็นคนเกิดแถวนี้แล้วก็ถือว่าเกิดในวัดหมดแล้วครับ เพราะว่าตำบลมันเป็นวัดอ่ะ น่าคิดนะครับตำบลเป็นวัด นะแล้วกำนันคนแรกของตำบลวัดตาลก็เป็นตาผมพอดีเลย ตากำนันหวานสุขป้อม เนี่ยมันมองให้เห็นภาพชัดเจนว่าชุมชนที่มีวัดเป็นศูนย์กลางเนี่ย เวลาเราจะตั้งชื่อตำบลเราเอาอะไรเอาตำบลวัดนั่นแหละ คนมาตั้งแต่เก่าเลย หรือพระเจ้าตากสินมหาราช สดาจักรีเนี่ยกับเจ้าพญาสุรศรีเนี่ยวิษณุวาธิราชเนี่ย มาอยู่ในเมืองพิษณุโลกเนี่ยถูกพม่าล้อม7 เดือนนะครับ แล้วก็ทัพหลวงมาช่วยเนี่ยท่านทั้งหลายคิดดูมันไม่ใช่มาช่วยปั๊บไป รบกันปั๊บเลยที่ไหนแล้วครับ ต้องมาตั้ง มองทีท่าดองมองท่าทีอยู่ตรงเนี้ยผมว่าอย่างน้อยหลายเดือน แล้วพ.ศ. 2376 ครับเรื่อยมา ปรากฏว่าเดี๋ยวผมอ่านเลยนะครับจารึกนะเป็นภาษาแบบสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแต่พอจะจับเขาได้ครับ วันนี้ผมเอาต้นฉบับมาด้วย แล้วจารึกนี้ตอนนี้เนี่ยไปบรรจุอยู่ที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรครับ เขาบรรจุเรื่องราวในจารึกนี้ไว้และไอตัวจารึกจริงๆอยู่ใน พิพิธภัณฑ์วัดหลวงพ่อชินราชนั่นแหละ ในการซ่อมเขาพูดอย่างนี้ครับราช ปรักหักพัง คำคล้ายับเยินโอ้โหแสดงว่าพังมากใช่ไหมครับปรักหักพังคำคล้ายับเยิน รั่ว ตัวไม้ผุพัง เป็นอันมาก เห็นว่าเป็นของโบราณหลวงเป็นวัดหลวง หาผู้ใดที่จะปฏิสังขรณะก็คือปฏิสังขรณ์นะ ในนาม ไม่มีเลย ไหนหมายถึงว่าท่านจีนคนนี้เป็นคนพูดนะหลวงอุดมไมตรีพูดหาใคร ก็ไม่ได้ จึงตัดสินใจปรึกษาพระอาจารย์สองรูป รูปที่หนึ่งชื่อว่าพระอาจารย์ดีวัดนางพญา รูปที่สองคือท่านขัวดำวัดจันทร์ ทำการปฏิสังขรณ์วิหารพระชินราชขึ้นที่ ค่ำคล้านั้น โปรดผู้โปรดเกล้าท่านใช้คำว่าเจ้าประคุณวัดราชาธิวาสเจ้าประคุณวัดราชาธิวาสผมพลิกพศดูแล้วก็คือรัชกาลที่4แล้วนี่นะตอนนั้นยังบวชอยู่ครับ
เรือและสัมพันธ์กับชีวิตถีชีวิตของเรือลำน้ำที่นี่ก่อนนะฮะสัมพันธ์หลังจากนั้นท่านถูกฝากให้เป็นเด็กวัดนะฮะในยุคเดียวกับ นายเยือนนะครับก็เป็นเด็กวัดเป็นเด็กที่วัดจันทร์นะครับดูกับหลวงตา ในเอกสารบอกว่าชื่อหลวงตา จันทร์หลวงตาจันทร์นะครับต้องเรียนท่าน2460หลวงตาจันทร์ แล้วก็เรื่องราวของท่านคืออยู่ที่นี่สักสิ ตั้งแต่6 ขวบ7 ขวบจน 2464 ปีนี้เลยนะครับ 2464 65 ประกาศให้เกิดโรงเรียนประชาบาลขึ้น วัดจันทร์ก็เกิดเป็นโรงเรียนประชาบาลรุ่นแรกๆแล้วก็เกณฑ์เด็กทั้งหมดที่อายุไม่ถึง20เข้าเรียนป.1 ป.2 ป.3 นะครับ รุ่นแรกเกิดขึ้นนะครับและถามว่าเป็นชายขอบของเมืองพิษณุโลกในอดีตในแผนที่โบราณแผนที่รัชกาลที่1นะครับวาดภาพแผนที่เรียกว่าแผนที่เมืองพิษณุโลกแล้วก็บอกว่าเมืองพิษณุโลกทั้งหมดเนี่ยนะครับเหนือสุดอยู่บางสแก ใต้สุดลงมาอยู่ที่ตะแลงแกงด้านตอนออกไปที่โพทะเลแล้วก็ไปออกตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคำพูดถึงท่าโพนะครับท่าโพแล้วก็ รอบเมืองทั้งหมดรัศมียี่ประมาณนี้นะครับสูงสุดเหนือสุดอยู่บางสแกใต้สุดก็คืออยู่ที่ตรงบริเวณของตะแลงแกงก็คือแถววัดท่ามะปรางแถวตรงนั้นนะครับตลาดใต้ ชุมชนวัดจันทร์เนี่ยก็บกหลักฐานเห็นเลยว่าพอเห็นเอกสารโบราณเป็นอย่างนี้ แผนที่บอกเลยว่าชุมชนวัดจันทร์เป็นชุมชนชานเมืองใช้คำว่าชานเมืองเลยตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะครับเป็นชุมชนชานเมืองตั้งแต่สุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์คร่าวๆเลยว่าหนึ่งถ้ากองทัพอยุธยากองทัพต่างๆยกทัพมาหรือพระเจ้าตากยกทัพมาที่ปากพิงทัพหลักก็ต้อง ทัพแรกนะครับทัพหลวงอยู่ที่ปากพิงทัพหน้าก็ต้องเคลื่อน มันลำน้ำน่านนี่เลยเคลื่อนมาปุ๊บ จุดปะทะศึกก่อนจะเข้าเมืองรบกับพม่ารบกับอะไรสมัยก่อนก็คือรบเป็นลักษณะของกลางแม่น้ำใช้เรือต่อนะฮะใช้เรือต่อแล้วก็รบกันกลางแม่น้ำสองฝั่งแม่น้ำรบกัน เราคิดว่าอยู่ฝั่งนู้นรบฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับกองทัพอยุธยามาทางนี้เลยมาขึ้นมา ทั้งยกขึ้นมาทั้งสองฝั่งแม่น้ำเลยกองทัพพิษณุโลกก็อยู่ตรงกลางกองทัพล้านนากองทัพพม่าต่างก็อยู่ทางเหนือ หรือบางส่วนก็คือในช่วงเวลาศึกอาซาวุนกี้หรือก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่วัดใหญ่นะครับ แปลว่ารบกันตรงเนี้ยรบกันอยู่ตรงกลางระหว่างพื้นที่ที่โล่งกว้างที่สุดกว้างและโล่งที่สุดไม่ใช่เมืองแต่นอกเมืองออกมานิดนึงจากวัดท่ามาปรางออกมานิดนึงก็พื้นที่ตรงนี้แหละครับตั้งแต่วัดท่ามาปรางจนถึงวัดจันทร์จนถึงวัดจุฬามณีพื้นที่ดงหรือหลักฐานก็บอกว่าเลยวัดจันทร์ไปหน่อยนะครับก็จะเป็นดงยางขนาดใหญ่เรียกว่าย่านยางใหญ่นะครับตรงนี้เรียกว่าบ้านน้ำหักใช่ไหมครับ ที่นี่เรียกว่าน้ำหักป่ะครับ ยังเหลือชื่อบ้านน้ำหักอยู่ไหมครับเรื่องราวทั้งหมดเลยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาศิลป์คร่าวๆเลยครับจนถึงที่อาจารย์ ร้อยแก้วเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยพระธาตุรับศึกดังนั้นในแม่น้ำน่านเนี่ยครับไม่แปลกใจเลยถ้าวัดจุฬามณีวัดพันปีจนถึงวัดจันทร์เนี่ยจะเจอขุดไปวันดีคืนดีเจอเรือขนาดใหญ่เจอเรือรบเจอเรือขนาดใหญ่เรือตะเคียนจะเจอลูกปืนดินระเบิดเป็นเรื่องปกติ เพราะเป็นจุดที่รับศึกและสงครามตลอดมา
จำชั้นคือ ครูมาก ศรีโพ
อืม
นะครับ นี่ครับแล้วจบจากนี้ก็ไปเรียนต่อที่ โรงเรียนนวลนรผล
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ นะครับขอบคุณครับ
เคยเรียนที่นี่ไหม
เคยครับ
ที่ศาลาเนี่ย
อาคารหลังนี้ครับ
ตอนนั้นเรียนชั้นอะไร
ป.3 ครับ
ป.3บรรยากาศเป็นยังไงบ้างลุงวันนั้นเรียนนักเรียนเยอะไหม
ก็ มีปีกมีสร้างเสริมข้างนี้หนึ่งข้าง
อ่าอ่า
ด้านเหนือหนึ่งข้าง
อ่า
เพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ศาลาหลังนี้เดิมทีบันไดไม่ได้อยู่อย่างนี้
อือฮึ
บันไดอยู่ด้านหน้า
อืม
มีบันไดสองข้างแล้วมีแท้งน้ำอยู่กลาง
ครับผม
สององค์ครับ
อ๋อที่ว่าเรียกหลวงพ่อสองพี่น้อง
ต้องใส่โซ่ไว้นะครับพระพุทธรูป
ถึงขนาดใส่โซ่
ที่ใส่โซ่นี่ไม่ใช่กลัวหาย
อ๋อ
พระพุทธรูปหนีไปเที่ยว
อ๋อ
เขาลือกันว่าอย่างนั้นครับ
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
อยู่ตรงไหนครับหอไตรอยู่ตรงไหนครับณปัจจุบัน ที่นี่
สมัยนั้นไม่มี
ในบันทึกเล่าว่าที่นี่มีหอไตรใหญ่มากมีสระน้ำขนาดใหญ่มีหอไตรแล้วก็ชักลงปิดเปิดเดินเป็นสะพานชักลอกขึ้นลงเลยแล้วก็ทำรางน้ำขนาดใหญ่ล้อมหอไตรไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องสูบน้ำจากตรงนี้จากแม่น้ำน่านเนี่ยไม่สูบตักแล้วก็เทใส่รางแล้วก็เป็นรางไม้ไผ่รางสังสีแล้วก็มาเก็บไว้ในน้ำค่อยๆเติมไม่ให้หอไตร
อันนี้ไม่ทันครับอันนี้
น้ำลด ทันไหมครับไม่ทันใช่ไหมครับ
ไม่ทันครับ
เพราะว่าบอกว่า
เขียนระบุแต่ทางเจ้าทัพในกองนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานที่ บอกว่าสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยมีทั้งหมด16ท่านสมาชิก กำนันนะครับใจสุขใสยังมี ชาวบ้านนามสกุลใจสุขใสอยู่อีกครอบครัวใหญ่ด้วยที่วัดจันทร์ใกล้ๆบ้านผม ลำดับประมาณที่6แต่จำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับคือมีประวัติ ของสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทย อย่างโรงเรียนที่ชื่อกุลนี่ก็เป็นคนวัดจันทร์ รุ่นนั้นผมเป็นเด็กวัดแล้วก็เรียนเขาเรียกว่าพลัยจะเป็นต่ำๆพี่สาวผมเรียนทันแล้วก็อย่างทางวิทยากรได้พูดว่าเรียนกระดานชนวนนั้นถูกต้องนะครับเอาปี๊บอะไรถูกต้องผมมาเจอ แล้วก็ถ้าเด็กๆจะโทษฮะต้องนั่งห้อยขา แกว่งกันไปแกว่งกันมาน่ะเด็กๆผมก็เคยอยากจะเรียนหนังสือแต่อายุไม่พอสมัยในกุลก็คือที่มอบที่ให้แก่โรงเรียน เขาต้องการมาก่อนเนี่ยคนก็อยากจะ รับราชการพูดตรงๆนะฮะ คือในกุลเนี่ยเขามีที่นาก็สอดคล้องกับทางท่านอาจารย์นะฮะก็เป็น คนวัดจันทร์ที่ทำงานทำนา นะครับก็อยากจะได้ เป็นข้าราชการก็คือเป็นนักการภารโรง ทุกวันนี้ตระกูลของนายกุลเนี่ยเป็นนักการภารโรงมาตลอดเมื่อกี้ยังคุยกับดาบธนิตว่า เดี๋ยวนี้ยังทายาทยังเป็นนะครับก็
นั่นนะแล้วก็ ยาว9 วากว้าง5 วาสลับนี้นะ ทีนี้ ก็อันนี้เป็นกุฏิทรงไทยนะในสมัยก่อนกุฏิทรงไทย แต่ทีนี้ว่า ในสมัยนั้นถ้ามันนั่นแล้วก็เขาแบบประหยัดแล้วก็ตั้งแบบ สร้างแบบไกลๆไปหน่อยนึง แล้วก็ ฝา กุฏิหลังนั้นนะ ฝาจะมีค่ามากเลยนะ เคยมีคนมาติดต่อบอกว่า อยากจะมาเปลี่ยนฝาให้เอาไหม แต่ขอฝาเก่าไปนะฝานะ เราจะเปลี่ยนทำให้สวยเลย เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเราก็เฉยๆไป เราก็นั่นนะ เพราะถ้าเปลี่ยนแล้วยุ่งใหญ่เลยนะ ยุ่งมากๆเลยนะอาจจะหมดบุญหมดกรรมเลยก็ได้ แล้วเพราะว่าแล้วเขามาเปลี่ยนจริงๆนะมาขอเปลี่ยนนะ เราดูเลยนะเขาเรียกอะไรเขานะ มันมี เดี๋ยวนี้หายากมากเลยเพราะมันเป็นบ้านของเก่าของโบราณมากเลยนะ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะที่เรามี เลยนะ มีเขานะ มีม.1ถึงม.6เลย แล้วก็ตอนนี้ก็เยอะนะ พอเปิดแล้วก็วัดธรรมจักรเปิดแล้วก็วัดใหญ่เปิด พอวัดใหญ่เปิดตอนนี้ก็วัดจันทร์เราเหลือประมาณ30-40นะ ก็ วัดความรู้ดีวัดจันทร์ตะวันออกนี่ก็พอได้เพราะว่า เรื่องการศึกษานี่ก็จะนำเขานะในโลกจะนำเขาเลย นะ
ว่าปี 2508 ผมมาเรียนต่อที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม รุ่นสมัยนั้นมศ.1นะครับถึงมศ.5เนี่ยนะครับ ดังนั้นช่วง 2508เนี่ยผมได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดจันทร์ตะวันออกนี่แหละ อย่างเช่นที่ศิษย์เก่าพี่ที่ได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่ว่า ส่วนหนึ่งทำบุญสอง เวลา มีชาปนกิจนะตั้งศพนะ แต่ผมคิดไม่ผิดนะครับพี่ ที่ท่านแล้วพี่มาพูดเมื่อสักครู่นี้ ทางขึ้นจะอยู่ทางซีกโน้น นะครับ หันเข้าหาแม่น้ำบันไดครับบันไดที่จำได้ แล้วก็เวลา คน ประชาชนชาวบ้านเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะตั้งศพนะ ก็ผมว่าไม่ผิดนะผมมาสมัย208 209เหมือนกับว่าเป็นทางที่สุดจุดนี้ นะครับเงียบจะเงียบตอนกลางคืนเงียบกริบเลยฮะทั้งตะวันออกทั้งตะวันตกนะครับ เอาคราวนี้ผมมารำเรียนถึงปัจจุบันขอเขาถึงยุคนี้เลยเนาะ ยุคนี้เนี่ยผมนำเรียนให้ทราบว่า วัดจันทร์ตะวันออกเนี่ย เป็นนิมิตที่ดี จากอยู่ชานเมืองตัวเมืองพิษณุโลกณวันนี้กลับกลายเป็นว่าอยู่กลางเมือง ผมว่าอยู่กลางเมืองจะด้วยซ้ำเพราะอะไรส่วนที่หนึ่งที่ใต้ไปจะเป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลก กลายเป็นว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่อยู่กลางเมืองพิษณุโลก
แล้วก็ ย้ายมาอยู่ริมน้ำ โดยมีผู้บริจาค ที่ดินให้6 ไร่กว่า รายละเอียดนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ สมัยก่อนก็มีโรงเรียน อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งตะวันออกโรงเรียนเดียว ซึ่ง ประมาณพ.ศ. 70 กว่าคุณแม่ผมก็มาสอนที่นี่ แล้วเสร็จแล้วก็ ย้ายไปมีตั้งโรงเรียนอยู่ฝั่งโน้นที่ศาลาวัด
ขอ